สวัสดีครับ ผมแอดมิน VIP Crypto Trade นะครับ ในส่วนของคลิปนี้เนี่ยแอดจะพูดถึงบอท DCA Martingale นะครับของ Pionex นะครับ เหมือนเดิมครับ ก่อนที่เราจะเปิดบอทนะฮะ ให้ไปส่วน Market เพื่อที่จะเลือกเหรียญก่อนนะครับ คราวนี้ลองกาล่าแล้วกันนะฮะ Create บอทซ้ายล่างนะครับ มาหน้าจัดการขวาล่าง Create อีกครั้งหนึ่งเพื่อเลือกบอทที่เราจะเปิดนะฮะ ก็จะเป็น DCA Bot Martingale นะครับ Martingale เหมือน เบิ้ลไม้ฮะถ้าให้พูดภาษาเราง่ายๆ เหมือนกับว่า ถ้าคน DCA ปกติเนี่ยก็คือแบบ ตั้งถ้า DCA ทุก 1%นะ ก็เหมือนกับลงราคาลง 1%ซื้อลง 1%ซื้อเท่าเดิม เช่น ไม้ละ 10 ดอลลาร์ 10 ดอลลาร์ 10 ดอลลาร์ใช่ไหมครับ แต่ถ้าใช้ Martingale เช่นตั้ง 1.1 เอาไงดี เอา 1.5 1.1 ก็ได้ฮะ เหมือนกับว่าไม้แรก 10 ดอลไม้ต่อไป 10.1 ไม้ต่อไปมันก็จะคูณไปเรื่อยๆนะฮะ เป็นการเบิ้ลไม้อยู่ที่ว่าเราจะตั้ง martingale เท่าไหร่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ กดมาก็จะมีให้เลือก 2 แบบนะครับ Standard Mode นะฮะ DCA Buy Sell at once นะฮะ กับ Trailing Mode อันนี้ก็จะ Advanced ขึ้นไปนะครับ มีการ ใช้การ Trailing นะฮะในการขยับขึ้นตามซื้อหรือขยับลงขาย แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูแบบ Standard Mode ก่อนครับ กดเข้ามานะฮะ ในส่วนหัวข้อเนี่ยจะมีตั้งแต่ AI ตั้งนะฮะ Manual และ DIY แบบเผื่อเราอยากจะ ทำเองทุกขั้นตอนนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปดูทีละหัวข้อ ในส่วนของ AI นะครับ จะมีหัวข้อตรงนี้ นะฮะ ความเสี่ยงเป็นแบบให้เลือกนะฮะ เป็น Balance กับ Conservative นะฮะ แบบเสี่ยงต่ำดูว่าต่างกันยังไงกับเหรียญกาล่านะฮะ เดี๋ยวลองดูแบบ Balance ก่อน จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะฮะ Price Scale คือ ระยะ ในการ DCA นะครับ 3.4% นะฮะ และการ Take Profit ที่เขาตั้งให้คือ 3.4%เหมือนกันนะครับ ส่วน Safety Order นี่คือจำนวนไม้ที่เราช้อนนะฮะ 8 ไม้ แสดงว่า ใน 8 ไม้เนี่ยระยะห่างระหว่างไม้ก็คือ 3.4% ทุกๆ 3.4% จะช้อนไม้ที่ 1 ไม้ที่ 2 3 4 ไปจนสุดไม้สุดท้ายคือ 8 ไอการใช้ DCA เนี่ยเราอาจจะต้องคำนวณนิดนึงนะฮะว่าทุนเท่านี้ใช้ไม้เท่านี้ นะฮะระยะเท่านี้ จะได้การช้อนไล่ลงไปเนี่ยได้พื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็ต้องคำนวณก็จะยาก กว่าแบบ grid หรือว่า rebalance นิดนึงนะฮะเพราะต้องมาคอยคำนวณตรงนี้นะครับ volume scale อันนี้คือ martingale ฮะใช้ การคูณ 1.5 นะครับส่วนทุนขั้นต่ำตอนนี้ที่มันยังแกว่งเห็นไหมฮะตอนนี้ 278 ดอลลาร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกโหมดหนึ่ง นะ conservative อันนี้คือเป็นแบบเสี่ยงต่ำนะฮะ การคูณจะใช้แค่ 1.2 ครับจำนวนไม้ก็จาก 8 ก็ได้เป็น 15 นะฮะมีอันนี้มากขึ้นนะครับ ส่วน take profit กับระยะ ของสเกลของแต่ละช่วงไม้เนี่ยนะฮะก็ 3.4% เท่าเดิมนะครับ ทุนก็ นะฮะ เพิ่มขึ้นมานะครับ ข้างล่างก็ไม่มีอะไรฮะนี่ในส่วนของ AI ก็คือเปิดง่ายๆครับ เลือกเหรียญนะครับแล้วก็การตั้งค่าเลือกหมวดตรงนี้ว่ารับได้แบบไหนนะครับแล้วก็ ใส่ทุนแล้วก็เปิดได้เลยนะครับทีนี้ มาในส่วนของ manual กันบ้างนะครับทีนี้เนี่ยถ้าใครอยากได้ค่า AI มาแก้ใน manual ก็มีเหมือนเดิมฮะ copy parameter manual setting ฮะกดปุ๊บมันก็จะ copy มาใส่ให้แล้วก็มาแก้นะครับแต่ เราจะ ลอง manual เองนะฮะมันในส่วนของ manual แบบเคลียร์เลยนะในอันแรกก็คือนี่ไงฮะ เปอร์เซ็นต์นะฮะ ระยะห่างระหว่างไม้นะครับที่เราจะใช้ นะครับในหัวข้อด้านหลังเนี่ยก็มีให้เลือกด้วยนะครับมีเปอร์เซ็นต์กับ fix number คือ fix จำนวนนะฮะ แต่แอดว่าถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะง่ายกว่านะครับ ง่ายในการจัดการนะฮะต่อมา take profit อันนี้คือ ต้องการที่จะ take เท่าไหร่เช่นแอดอยากจะ DCA ทุกๆ 1% นะครับส่วน take profit ก็ 1% ก็ได้นะฮะก็จะรู้ว่าทุนคร่าวๆที่ต้องใช้คือ 278 แต่ยังไม่หมดนะฮะเราต้องมา ตั้งค่าด้านล่างด้วยนะครับสำคัญตรงนี้เลยนะฮะ อันแรกเลยนะฮะ volume scale นี่คือ martingale ถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยฮะ ปกติถ้าเราไม่ martingale นะเป็น DCA ปกติก็คือให้เลือกไว้ที่1นะฮะ เห็นไหมฮะข้างล่างนี่เปลี่ยนด้วยนะฮะถ้าเราเลือกไว้ที่1เนี่ยเราจะใช้ไม้ได้ถึง 50 ออเดอร์เลยนะฮะแสดงว่าถ้าแอดใช้ ไม่ดีไม่ martingale นะใช้1นะฮะ1เนี่ย ก็คือเป็นการ DCA ปกตินะฮะทุก 1% แสดงถ้าแอดใช้ 50 ไม้ก็จะได้ 50% ลงไปนะฮะช้อนได้ทุกๆ 1% เลยหรือ 2% ก็ มีพื้นที่ในการเก็บของมากขึ้นไปอีกนะฮะเดี๋ยวแอดทดลองนะฮะเลือกเป็น สเกลเนี่ยไม่เบิ้ลนะเป็น 1 กด save นะครับ แล้วก็ ต่อมาเลยนะฮะในส่วนของ safety order คือจำนวนไม้ที่เราจะใช้เนี่ยกดขึ้นมา ที่เราเลือก 1% เนี่ยเราสามารถใช้ได้ 50 ไม้สูงสุดเลยนะฮะ เนี่ยฮะด้านล่างมันจะมีบอกอยู่นะครับ เนี่ยเห็นไหมอัตราส่วนนะฮะตรงนี้ต้องดูให้ดีนะฮะถ้าไม่ใช้การ martingale มันก็จะคำนวณง่ายหน่อยเช่นเนี่ย1ต่อ1เนี่ยฮะ1เป็น2อีกไม้1ก็เป็น3เป็น4เป็น5ก็นับไปก็เป็นการช้อนปกตินะใช้10ไม้ก็10ครั้ง ฮะไม่มีการเบิ้ลทุนก็ตามที่คำนวณนะครับง่าย นะสมมติกด save แต่กับการเดี๋ยวแอดลองแบบ martingale ให้ดูนะแอดเอาเป็นเบิ้ล เบิ้ลง่ายๆยังไงดี 1.1 มันจะยากไปไหม <laughs> ลองเป็น2เลยแอดเอาเวอร์เลย แบบว่าการ martingale เนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียนะต้องใช้คำนวณดีๆนะฮะเพราะว่าการที่เราถัวไม้แบบเบิ้ลเนี่ยมันจะยิ่งใช้ทุนมากเรื่อยๆนะฮะมันถ้าเราหมดไม้นะฮะคำนวณไม่ดีเนี่ยเราก็จะดอยทุกอย่างมันก็ ถ้าให้พูดมันก็ดีกว่า all in นั่นแหละฮะอย่างน้อยก็มีระบบหน่อยค่อยๆเบิ้ลไปการที่เราเบิ้ลแล้วถ้าได้จุดที่ราคามันเด้งกลับพอดีเนี่ย ขึ้นไปนิดนึงนะฮะมันก็จะทำให้จุด คืนทุนจุดกำไรเราดีกว่าเนี่ยจุด take กำไรเนี่ยตามลงมาได้ปกตินะแต่ถ้าเราไม่เบิ้ลไม้เนี่ยไม่ martingale ช้อนเรื่อยๆเนี่ยไอจุด take กำไรเราจะค่อยๆลงตามมาแล้วห่างออกไปเรื่อยๆนะฮะ มันก็ มีข้อดีข้อเสียในการใช้นะครับ เช่นแอดเอาเป็น 2 เลยแล้วกันฮะ ทีนี้พอมาดู ตรงจำนวนไม้นะฮะ safety order เห็นไหมฮะ จาก 50 ได้แค่ 12 แล้วก็ดูรายละเอียดด้านล่างเห็นไหมฮะ เขาจะคำนวณให้เลย ตอนแรก 1 ก็เป็น 2 2 4 ไม่ใช่ 2 4 6 8 10 นะฮะ อันนั้นคือ 2 อัตราส่วนนะ อันนี้มันจะเป็น 2 4 8 16 3 2 6 4 ถ้าตีทุนง่ายๆเนี่ย เริ่มจากแบบ1นะฮะ เราจะใช้ทุนเบิ้ลขึ้นเรื่อยๆเลยฮะ 2 4 8 16 3 2 6 4 128 นะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องคำนวณดีๆนะฮะ ต่อมานะฮะ stop loss เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็เป็นการตั้ง นะฮะ การ take ขายปิดบอทนะครับ ยึดจาก profit นะฮะ profit ทั้งหมดกับ unrealized profit คือ profit ที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงนะฮะ ยังไม่รวมตัดนี่ฮะ ก็สามารถตั้งเปอร์เซ็นต์ได้ นะครับในการปิด นะฮะ ต่อมา price range นี่คือบอท DCA นี้เนี่ยมันจะ พอเรามัน take profit แล้วเนี่ยมันก็จะทำงานต่อทันทีเลยนะครับ ก็คือ ช้อนต่อเด้งขึ้นโดน take ปุ๊บปิดปุ๊บทำการเปิดไม้แรกช้อนต่อแล้วก็ถ้าลงก็เก็บต่อหรือ run trend ก็ซื้อปุ๊บขายเลยซื้อปุ๊บขายเลยไม้เดียวจบไม้เดียวจบก็แล้วแต่นะแต่การที่เราเปิดใช้งานอันนี้นะฮะ price range เนี่ยมันคือการ stop นะฮะ opening ถ้าราคาหลุดบนเท่าไหร่หรือ stop opening เมื่อราคาหลุดล่างเท่าไหร่ แสดงว่าเราต้องวางกรอบ นะฮะบนและล่าง นะครับสำหรับคนที่จะเปิดใช้นะวางไว้เพื่อที่จะให้ ทำการ DCA แบบ Martingale เนี่ยอยู่ในกรอบนี้ แต่เมื่อไหร่ที่ราคามันเป็นเทรนนะฮะลงเกินกว่านี้ take ปิดได้ปิดก็คือจบเลยบอทก็จะไม่เริ่มใหม่ต่อนะฮะถ้าหลุดล่างหรือ DCA ไปเรื่อยๆซื้อขายซื้อขายพอหลุดบนตามจุด opening ที่เราตั้งนะฮะว่าถ้าหลุดเท่านี้บอทมันทำการขายเสร็จขายได้แล้วเนี่ย take ได้ก็จะหยุดสร้างต่อนะครับ ก็เป็นการจำกัด นะฮะโซนที่เราอยากจะ run DCA Martingale นะครับ ฮะนี่ฮะมี trigger ด้วยนะฮะ trigger ก็เหมือนที่เคยยกตัวอย่างไปคือเซตค่าไว้แต่ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขบอทก็ไม่เปิดนะครับ เช่นราคาอยู่ที่ 1 แล้วเราเซตค่าทุกอย่างเสร็จแล้วเราตั้ง 1.2 นะฮะเมื่อไหร่ที่ราคาขึ้นมาถึง 1.2 บอทถึงจะเริ่มเปิดครับ อันนี้ก็เป็น trigger เผื่อคนอยากจะได้จุดที่อยากจะเริ่ม run นะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะในส่วนของ manual setting นะครับ ต่อมา DIY นะฮะ อันนี้ก็น่าจะแบบ โอ้โห ไม้ที่ 1 นะ อยากจะได้เท่าไหร่ 2 เราก็ add เพิ่ม 3 4 5 อันนี้คือสำหรับคนที่อยากจะ advance แบบว่า ไม่อยากจะ 1%ทุกไม้นะฮะ อยากจะเป็น 0.5 1 2 4 8 อะไรเงี้ยฮะ คือเราก็สามารถ DIY ตามใจที่เราอยากจะทำได้เลยนะครับ Take Profit เหมือนเดิมฮะระยะ Take เหมือนเดิมนะ Investment ก็ใส่ทุน นะครับ Stop Loss เปอร์เซ็นต์อะไรมีเหมือนเดิมฮะ Price Range หลุดโซนนี้บอท Take ได้ปิดจบไม่เริ่มใหม่ นะครับ ก็ในส่วนของ DIY ก็มีคร่าวๆประมาณนี้ฮะ มีแบบ save การตั้งค่าที่เราชอบเก็บไปด้วยนะฮะเนี่ย delete จำนวนไม้หรือว่าเพิ่มนะครับ มีหมดเลย นะฮะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเพิ่มเติมนะครับ นอกเหนือจากที่อธิบายนะ มีขวาบนนะฮะสมุดนี้ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ นะฮะ Classic Martingale Strategy นะฮะมีอธิบายไว้หมดนะฮะว่า คืออะไรมียกตัวอย่าง นะครับ การตั้งค่าเนี่ยฮะ AI นะครับ มีการอิงหัวข้อให้ไหม Price Scale คืออะไร Take Profit Ratio คืออะไร Investment นะครับเผื่ออยากจะได้ละเอียดมากขึ้นนะฮะสำหรับที่แอดอธิบายเนี่ยก็จะอธิบายคร่าวๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง DCA แบบ Martingale เนี่ยแอดก็ไม่ได้ ใช้นะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยถูกโฉลกกับมันเท่าไหร่นะฮะ แอดก็จะใช้เป็นแค่ grid กับ Rebalance เท่านั้นนะฮะ Infinity Grid ก็น่าสนใจครับ ถ้าใครสาย run grid อยู่แล้วก็จะแตกต่างกันอยู่นะฮะ ก็ ต่อมานะครับ เดี๋ยวลองมาดูในส่วนของ Trailing Mode หน่อยดีกว่านะฮะ อันนี้เขาบอกไว้เลยว่าเป็นแบบ Advanced เลยนะฮะเนี่ยฮะ Price Scale Setting นะฮะ ตั้งแล้วก็มี Rebound นะฮะ แบบ ค่าเท่าไหร่ 0.1 ในการเคลื่อนตาม สมมตินึกภาพอย่างนี้นะฮะ ถ้าเราตั้งเช่นแบบว่า ตั้งอันนี้ว่า 1 นะฮะ 1 แล้วก็เหมือนกับว่าราคามันขึ้นไปเนี่ย ปกติถ้าขึ้น 1 ปุ๊บ มันจะ ทำการเงื่อนไขตามเงื่อนไขเราเลยใช่ไหมฮะ แต่อันนี้ถ้าเราตั้งปุ๊บมันขึ้นไปมันจะเป็นแค่การเริ่มตามนะฮะ เอาไว้เวลาเช่นราคาแบบมันปั๊มหรือทุบ นะฮะ เราจะไม่พลาดโอกาสแบบแทนที่เราจะรับของหรือขายเลยเนี่ย มันก็จะตามแท่งนั้นไปก่อน นะฮะ เช่นขึ้นหนัก ปกติขึ้นแล้วโดน take เลยใช่ไหมฮะ อันนี้ขึ้นปุ๊บ ยังก่อนฮะ ขึ้นสมมติปั๊มแรงมันก็จะตามไปเลยครับปื๊ดพอแท่งเกิดการทิ้งไส้ข้างบนลงมาปึ้ง แค่ 1% สมมติตั้ง 1% นะฮะทิ้งไส้ลงมา 1% ปึ้งจะเข้าตรงนั้นเลยฮะทำการขายตรงนั้นเลย ในการขึ้นนะ ส่วนการ take การซื้อ นะฮะซื้อลงขึ้นขายนะฮะ trailing นี่ก็คือถ้าตั้ง 1 ก็ขึ้นไปแบบที่แอดบอกทิ้งไส้ลงมา 1 ปุ๊บ take เลย หรือการเข้าซื้อเนี่ยต่อไม้เนี่ยนับจากการลงไงฮะลงมาปุ๊บแทนที่ปกติลง 1% ซื้อลงอีก 1% ซื้อตามระยะ 1% ที่เราตั้งใช่ไหมฮะเช่นเราตั้งนี่ 1% อย่างนี้ ข้างล่างเนี่ย เขากำหนดให้ 0.1 ถึง 0.9 เท่านั้นนะฮะแบบ 1 ไม่ได้นะเช่นเอาแอดสูงสุดละกัน 0.9 ตีว่าเป็น 1 มันจะได้ง่ายนะฮะปกติถ้าเราไม่เปิด trailing เนี่ย ลง 1 ซื้อลง 1 ซื้อใช่ไหมฮะแต่อันนี้คือ เปิด trailing นะฮะ ลง 1 ปุ๊บยังก่อน ลง 1 นี่แค่ลงแค่ 0.9 เนี่ยเริ่มทำงานฮะ ปุ๊บแล้วมันเกิดแบบทุบเหตุการณ์ข่าวหรืออะไรก็แล้วแต่ทุบลงไปแบบลบ 10% เลยนะฮะ ปุ๊บราคาก็ตามไปฮะตามไปยังไม่ซื้อก่อนพอ 10% ลดลงมาเป็น อันนี้ 0.9 ใช่ไหมเอาเป็นว่าลดลงมาจาก 10 เหลือ 9 ปึ้มเข้าเงื่อนไข 0.9 ก็จะทำการซื้อตรงนั้น นะฮะก็คือเหมือนกับว่าเราก็จะได้ของดีในจุดที่ดีขึ้นนี้ดีกว่านะฮะซื้อในจุดที่ดีขึ้นและขายในจุดที่ดีขึ้นตาม trailing ที่เราเปิด นะฮะก็ถือว่าดีฮะก็ advance ไปอีกขั้นหนึ่ง นะครับก็ไม่ได้ยากแบบยุ่งยากเพิ่มเติมอะไรมากนะฮะ investment เหมือนเดิมครับข้างล่างเหมือนเดิมฮะ มีการตั้ง martingale นะครับจำนวนไม้นะฮะ ตั้ง stop loss ได้ take profit ได้แล้วก็เหมือนเดิมครับ price range ก็คือ ระยะที่ถ้าหลุดบนหรือล่างตรงนี้บอท take profit ได้ก็จะหยุดเปิดทำงานต่อทันทีนะครับ ในส่วนของนี้เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ DIY มีเหมือนกันฮะ นี่ฮะ ในนี้นี่เหมือนเราเลือกเปอร์เซ็นต์เกินกว่าเดิมได้ไหม เช่นแบบว่า 5 Trailing อยากจะได้ Trailing แบบว่าสัก 2 อะไรเงี้ย Trailing Price Shoot Fit Scale ต้องให้อาจจะต้องให้สัมพันธ์กันนะฮะเนี่ย นึกว่า DIY แล้วจะตั้งได้สิอีกนะฮะ ไม่งั้นเนี่ย ก็คงมา DIY นะฮะ เพราะว่าบางคนก็จะมีสไตล์และแบบรูปแบบที่ตัวเองชอบอะครับ ก็เลยอาจจะอยากจะได้ที่แบบตั้งได้มากกว่านี้ก็คือจะเป็นในหมวด DIY นะฮะ คือตั้งตามใจชอบเลยนะครับ manual ก็เบื้องต้นนะฮะ ก็ถือว่าดีนะฮะ ก็มีทางเลือกให้กับผู้ใช้งานมากขึ้นนะครับ แต่นะฮะ เหมือนเดิมครับ แอดก็คงไม่ใช่แนวแอดนะฮะ DCA Bot Martingale ฮะ แนวแอดนี่ grid กับ Rebalance เหมือนเดิมอีกแล้วครับครับผมนี่ก็จบไปแล้วนะครับกับการแนะนำ DCA Bot นะครับ ก็เพื่อนๆลองดูได้นะฮะ เดี๋ยวมีอีกหลายตัวเลยนะฮะที่จะแนะนำนะครับ มี Infinity มี Rebalance นะฮะ ส่วนพวกฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยแอดอาจจะไม่ได้แนะนำนะครับ เพราะคงไม่ได้ใช้และลองใช้นะฮะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอของแอดนะครับ ใหม่ๆหลังจากนี้นะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ก็มีอะไรอยากจะบอกสามารถคอมเมนต์ไลค์พิมพ์บอกแอดได้เลยนะครับ แอดก็จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับว่าติดปัญหาตรงไหนมีอยากให้แก้หรือปรับปรุงหรือ request อะไรมาได้หมดเลยนะครับ แอดก็จะอ่านแล้วก็นำมาปรับปรุงหรือนำมาทำนะฮะตามที่เพื่อนๆเนี่ยต้องการนะครับ ว่าอยากจะให้แนะนำหรืออะไรเพิ่มเติมเนี่ยได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้แอดขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ